ถ้าเกิดใครมาเห็น present ของครูกับเคสใหญ่มากนะ คุณจะงงมากเป็น Excel ธรรมดามากเลย เพียงแต่ Excel ธรรมดานั้นน่ะ คุณต้องขยี้ในจุดที่ควรขยี้หรือว่าคุณต้องขยี้ในจุดที่สำคัญ หลายคนพลาด พูดในจุดที่ไม่ได้สำคัญเลย ใช้เวลาตรงนั้นนานเลย เตรียมข้อมูลเยอะแยะเลย แต่ไอ้จุดที่สำคัญคุณไม่พูด ไปให้เวลากับอะไร Presentation ข้อเสนอ รูปแบบสวยงาม ทุกอย่างต้องทำมือ ไม่สามารถคีย์เป็นโปรแกรมได้ ไม่สามารถเป็น format ได้ เอาจริง ๆ เขาดูตรงนั้นไหมอะถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะครูบอกเลย เขาไม่ดูตรงนั้น เขาดู key หลักเขาได้อะไรทำแล้วจะดียังไง ตอบโจทย์อะไรทำไมต้องทำ ทำกับคุณทำไม ต่างกับคนอื่นยังไง key พวกนี้ต่างหากที่คุณต้องขยี้ที่คุณต้องบี้มัน วิธีการ lead ลูกค้าต่างหากที่คุณต้องให้ความสำคัญ สมมติคุณอยาก lead ไปแบบนี้ คุณต้องชี้ประเด็นปัญหาก่อน เฮ้ยมันจะเจอแบบนี้ คุณไม่ทำแบบนี้ มันเจอแบบนี้ครูบอกเลยถ้าเกิดใครมาเห็น present ของครูกับเคสใหญ่มากนะ คุณจะงงมากเป็น Excel ธรรมดามากเลย เพียงแต่ Excel ธรรมดานั้นน่ะตอบทุกข้อสงสัยเลย ครูใส่ทุกอย่างที่ครูรู้ว่าเขาสงสัยเข้าไปใน Excel นั้น เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ดูความสวยงาม เขาดูสิ่งที่คุณค่าและการตอบโจทย์แก้ปัญหาเขา เรียนกับครูพิชชาต้องได้ทั้งความรู้คู่ Mindset นะคะ